พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแคสเกม เกมเหี้ยอะไรก็ได้ เฮ้ย สัตว์พูดดีๆ ไปกันฟูไฟดิ้ง เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า ไอ้ ปึ๊บ กด N อะไรเนี่ย เฮ้ย กด S กด A B A D ไม่เคยเล่นนะ เกมนี้ไม่เคยเล่นนะ นี่ฮึบ นี่ถีบหน้าอันไกลโพ้น ฮึบ นี่ทุบ นี่กังฟูไฟติ้ง เตะหน้า แล้วเปิดเอ็กเปิดไทยดิ้งมา คือกังฟู มันเคยสู้ฉันได้ ฮู้ฮู้ กังฟูไฟติ้ง ออกมา วิ่งมา วิ่ง วิ่งมาราธอน เป็นไง ตูม เฮดช็อต แล้วก็ตูม เฮดช็อต ตูมเว้ย อย่ามอง มอง มองนี่ กังฟูไฟติ้ง นี่ บัดเอ็กบัดเอ็กบัดไทดิ้ง เจสโลดิ นี่หมัดรวมพิฆาต นี่จึ๊บ ใช้หมัดรวมพิฆาตเตะ เตะแม่ง ปิวไปถึงนอกอวกาศ หัวในชมพูกันเลยทีเดียว ก็วุบ เตะ ไปกังฟูไฟติ้ง ปิวไปถึงอวกาศ ชก เตะ ปิวไปนอกอวกาศ โอ้ย กด Q W E Q W E E ว่ากัน มากด Q เดินเข้ามา มัดรวมทะลวงหำ นี่ อ้าว เหี้ย สัตว์ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ แค่ 2 นาทีครับ โอ้ย เหี้ย แค่นี้ครับ ถึงลงง่ายดีครับ แค่นี้ครับ โอ้ พริกไทยดำ พริก